เพิ่นว่าคันมันสิแซ่บ บ่ต้องใส่น้ำปลาหลายพี่น้อง เอาเกลือ หยอดลงไปนะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ พบพ้อกับผมผู้เก่าช่วงแลงๆทุกๆมื้อเนาะพี่น้อง จ่ากวางชาแนลครับพี่น้องมื้อนี้จ่ากวางเอาลาบเลือดนะครับหรือก้อยลอยเลือดมาฝากพี่น้องเนาะผัก 2-3 อย่างเนาะพี่น้องแนะนำไปผักยอด ดอกผักกระเดาเนี่ยแล้วก็ หมากมะละผักเม็กผักแพรวหอมแดงผักกาดหอแล้วก็ลูกโดด มาพี่น้องมา <laughs> ช่วงแลงๆทุกๆมื้อสี่ค่ำก่อนพี่น้อง สายสดเนาะพี่น้อง สายสด สายหมักสายลาบ แม่นเลยพี่น้องแต่มันลาบ ฟัง แห้งเป็นช่วงหน้าหนาวแห้งมืดเร็วเนาะพี่น้อง เพิ่นว่าคันมันสิแซ่บ บ่ต้องใส่น้ำปลาหลายพี่น้องเอาเกลือ หยอดลงไปนะเกลือเม็ดพี่น้อง คนคนคนบ่ต้องใส่น้ำปลาพี่น้อง มันจะได้รสชาติหนึ่งครับ ลองมึงเด้อพี่น้องครับ จังจ้ากวงกับหยอดเกลือลงไปน้ำหน่อยนึงจะบ่ต้องใส่น้ำปลาหลายพี่น้อง ถ้าลองมองมันก็สิ ตอนใหญ่ๆพี่น้อง แล้วก็แช่เลือดไว้ เอาเนื้อพี่น้องแช่เลือดไว้ <laughs> สูตรคนละสูตรเนาะพี่น้องบางสูตรก็เฮ็ดจังซั่นนะ ด้านจักกวงก็มีอยู่อั่นแช่เลือดก่อน สายสดพี่น้อง <laughs> คุยกับแซ่บพี่น้อง <laughs> ว่าจากกงสดเอามันยังถึงใจเร็ว <laughs> งาม ต้องติดค่อยค่อยลงเลยบานพี่น้อง ตะเวนลงครับพี่น้อง <laughs> มาอยู่กลางทงครับ มองเก้าพี่น้องครับ ที่มาประมาณเกือบ3 กิโลครับ ที่แรกมันก็เป็นสีแดงพี่น้องแต่ว่าคันโดนไปโดนไปมันค่ำไปเองครับ อำดำอยู่ครับ นัวดีครับพี่น้องเอ้ย ขมอำลำ บ่ขมกะ ใส่หมากมะระเข้าไปอีก <laughs> แซ่บ <laughs> แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย สูตรจ่ากวาง สูตรเดียว ทำไมจ่ากวางมาเดียวสูตรจ่ากวางครับ หนาวแล้ว ทางบ้านจ่ากวางบอกว่า 19-20 องศาพี่น้อง ที่คักเติบบ่เนาะท่านพระ <laughs> 19-20 องศานี่โอ้ สิบ่อยากอาบน้ำกันเลยทีเดียวพี่น้อง คอมเมนต์พี่น้องว่า <laughs> มันเป็นมุดป่าไผ่ดีครับพี่น้องบ่ได้มุดป่าไผ่พี่น้อง ข้างๆอ่ะ ขาวพี่น้อง <laughs> เป็นหย่อมๆเลย <laughs> เป็น FC ประจำช่องเนาะพี่น้อง ไอ้ซ้าย <laughs> จังใดจัง ขาวเร็วเดี๋ยวพี่น้อง 36 ปี ปีนี้ 37 บ้านนี้ผมสั้น ย้อมบ่ได้พร้อมพี่น้อง เพราะว่าเขาเดี๋ยวก็ตัดพี่น้อง คันโพกมากกะแม่นเงาโลดพี่น้องครับ มื้อนี้มาทรงสีดำเนี่ยพี่น้อง เพราะว่าไปย้อมมาแล้ว อันก็สิเว้าไปแล้วก็ยิ้มไปนี่ เรื่อง <laughs> ข้างขาวเนาะพี่น้อง ผู้เพิ่นหัวเราะจ่ากวางคักๆกันมา <laughs> สาวลุงพี่น้อง มันแล้วเพิ่นผมยาวเนาะพี่น้องมันก็ย้อมได้ จ่ากวางผมสั้นย้อมบ่ได้แป๊บเดียวมันก็ขาว <laughs> เพิ่นนั่งหัวยุ่มๆเพิ่นเห็น <laughs> FC จ่ากวาง ว่าจ่ากวางไปหมุนปลาไผ่มาเพิ่นหัวหล่อถูกใจพี่น้อง <laughs> สาวลุงครับ เสียเพิ่นเข่าอยู่เด้อพี่น้องครับ พี่น้องถามหาหลายอยู่ นะครับ จ่ากวางสือมา เอามาขอบบุญขอบคุณพี่น้อง100,000 ซับตะไคร้เนาะ กำลังหาจังหวะโอกาสที่ดีกันพี่น้อง เร็วๆนี่แหละครับ <laughs> บอสโดนหรอครับ เอาพี่น้องครับ แซ่บคักแซ่บเนี่ยครับเป็นเมนูลาบก้อยซอยจุพี่น้อง กะดนๆจ่ากวางจังวนมาตามวงรอบเนาะพี่น้องเที่ยกะ10มื้อเที่ยกะ15มื้อเที่ยกะ7มื้อ เนาะ กะเอามาฝากพี่ต้อนน้องนะครับเมนูหมุนวนเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะคันผู้ใดบ่รับประทานเมนูแบบนี้นะครับจ่ากวางก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อครับ FC ที่บ่รับประทานลักษณะนี้เนาะพี่น้อง ลาบทางจ่ากวางเนี่ย เพิ่นก็สิใส่เลือดที่หลายๆเนี่ยพี่น้อง แต่มันก้อยก็สิแข็งๆเนาะ ก้อยมันสิแข็งๆแต่ว่าก็เป็นลาบหรือว่ามันลอยเลือดมันสิเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง มันสิใส่เลือดที่หลายๆเนี่ยเนาะพี่น้องผมเดียครับแล้วพี่น้องครับเอาพี่น้องครับพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแล้วก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านนะครับที่ส่งคอมเมนต์ให้กับช่องจ่ากวางทุกๆมื้อขอบบุญขอบคุณพี่น้องทางเพจ Facebook นะครับ ทาง YouTube ทาง TikTok นะครับที่ติดตามรับชมคลิปของจ่ากวางที่หมุนวนเปลี่ยนไปทุกๆมื้อเนาะพี่น้องพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายเด้อครับสวัสดีครับ
เปรียบแม่ฉัน